แสงดาวหิวไหม
หิวดิ
มีอะไรให้กินไหมฟอง
มีดิ นี่ไง นมดัตมิลค์สูตรใหม่ มีแคลเซียมสูง มีวิตามิน บี สอง บี สิบสอง มีคุณประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ถ้าจะให้ดีอะนะ ต้องเลือกดื่มกระป๋องที่มีฉลากวันเดือนปีที่ผลิต มีรหัสที่จดถูกต้องจากกระทรวงสาธารณสุขแล้ว อะ
มีน้ำหนักสุทธิและปริมาณสุทธิที่ชัดเจน
ชนิดและปริมาณของวัตถุที่เจือปนในอาหารที่ไม่ได้เป็นส่วนประกอบจากธรรมชาติ
ลักษณะตัวกระป๋องต้องเรียบทั้งฝาและก้น ไม่มีรอยบุบหรือโป่งพองเนื่องจากอากาศที่อยู่ภายใน และไม่มีรอยรั่วหรือเป็นสนิม โดยเฉพาะที่รอยตะเข็บของกระป๋อง
ในการเลือกซื้อน้ำมันนะคะ เราจะต้องเลือกดูว่าน้ำมันที่เราจะใช้เนี่ยจะนำไปใช้ในการประกอบอาหารแบบไหน จะนำไปใช้ในการประกอบอาหารชนิดใดค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการดูวันเดือนปีที่ผลิต การดูวันหมดอายุ แล้วก็ส่วนประกอบค่ะว่า เผื่อว่าในน้ำมันบางชนิดเนี่ยเราอาจจะแพ้